สดช.แถลงผลสำเร็จ Digital Cultural Heritage ระยะที่ 2 เน้นส่งเสริมกลไกการแปลงทุนทางวัฒนธรรมให้เป็นทุนทางเศรษฐกิจ เพื่อดันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สร้างรายได้ให้กับประเทศ ด้วยการนำมรดกทางวัฒนธรรมมาสร้างสรรค์สิ่งใหม่ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล งานจัดขึ้นณโรงแรมอัศวินแกรนด์คอนเวนชั่นกรุงเทพ
ก็ในโครงการนี้นะครับเราเริ่มจากกิจกรรม
อ่อนของไทยเราคือต้องเรื่องของ ยุทธศาสตร์ที่ 5 คือ manpower digital manpower เราต้องสร้างเรื่องนี้ขึ้นมานะครับมันไม่ใช่กระทรวงดีอย่างเดียว มันมีหลายภาคส่วนทั้งตั้งแต่ครอบครัว ตั้งแต่กระทรวงศึกษา ตั้งแต่อว หรือแม้แต่หน่วยงานอื่น ๆ ที่ภาคเอกชนต้องช่วยกัน
คาดว่าจะไปถึง เขาเนี่ยประมาณกี่ปีประเทศ
เราตั้งเป้าไว้ปี 70 นะครับปี
ปี70
70 เนี่ยเรา อันดับ IMD จะอยู่ที่ 30 ตอนนี้เราอยู่ 35 35 เนี่ยถ้าขยับอีกสักอันดับหนึ่งก็เหนื่อยมากกันนะครับ เพราะไม่ใช่ง่าย เพราะประเทศอื่นเขาก็พัฒนา แต่ว่า เป้าของ อาเซียนเนี่ยเราต้องชนะมาเลให้ได้ แต่สิงคโปร์เป็นเรื่องที่ยากต้องยอมรับตรงๆ เป็นก่อนว่าสดชเองเนี่ยเป็นหน่วยงานขับเคลื่อนเรื่อง policy เป็นหลัก เราควรทำแผนและให้หน่วยงานที่เป็นเจ้าภาพหลักเป็นคนดำเนินการ แต่ว่าถ้าเจ้าภาพหลัก ไม่ได้ดำเนินการหรือเขายังไม่พร้อมเราก็จะดำเนินการนำร่องให้นะครับส่วนใหญ่เราจะวางโครงสร้างพื้นฐานอย่างเช่นทำยังไงให้มีอินเทอร์เน็ตทำยังไงให้เน็ตราคาถูกทำยังไงให้มีคลาวด์ของภาครัฐที่จะใช้ขับเคลื่อนเป็นรัฐบาลดิจิทัล เพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะมีหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรง ก็คิดว่าถ้า กระแสของทางรัฐบาลให้ความสำคัญกับซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยแล้วหน่วยงานยังไม่มีความพร้อมสดชก็อาจจะทำต่อ เพราะเรามีงบประมาณในการที่จะนำมาใช้ได้ก็คือเงินกองทุน DE ที่ได้รับการจัดสรร จากกสทชทุกปีเป็นตามไปตามกฎหมายที่เขาเขียนไว้นะครับ จริงๆหลายหน่วยทำเรื่องนี้ทำมรดกดิจิทัลเนี้ยไว้ แต่ละที่เยอะแยะมาก แต่ทำยังไงที่มันมารวมอยู่ที่เดียว อยู่ในคลาวด์ที่เดียวกัน แล้วคนเข้าถึงได้
ชื่อทีมอะไรคะ เย้